สุดอลังการค่าจัดงานแต่งนางเอกช่องดังกับสามีสมมงสะใภ้หมื่นล้าน สร้างเสียงฮือฮาสุดๆสำหรับงานวิวาห์ของนางเอกสาวช่องแปดนนนี่ณัชชาชูมัคเคอร์และหวานใจแอคมี่วรวัฒน์นาคแนวดีนักร้องนำแห่งวงดับเบิลนีฟและ ซี อี โอ นักลงทุนนักธุรกิจหมื่นล้าน หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาสี่ปีโดยงานวิวาห์ของทั้งคู่ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่สามธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาณ แอล เอ Chapel Bangkok ล่าสุดมีรายงานว่างานวิวาห์ในครั้งนี้อลังการงานสร้างสุดๆโดยมีราคาค่าใช้จ่ายสูงถึง สิบห้า ล้านบาทด้วยกัน เหตุตกแต่งด้วยดอกไม้ white hydrangea white rose white tulip white peony ที่ขาวสดและบานสะพรั่งทั่วทั้งงาน ซึ่ง import มาจากต่างประเทศ จำนวนน้ำหนักรวมกว่า แปดพัน กิโลกรัมเป็นดอกไม้ที่หายากเพราะนอกฤดูกาล